กองทัพภาคที่ สี่ จัดการฝึกกองพันพร้อมรบเคลื่อนที่เร็ว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฝึกอย่างที่รบค่ะ ที่กองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ สิบห้า อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ กองพลทหารราบที่ ห้า ดำเนินการฝึกเป็นหน่วยกองพันพร้อมรบเคลื่อนที่เร็ว กองทัพภาคที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้ทำการฝึกภาคสนามมีการประกอบกำลังจากหน่วยขึ้นตรงของกองพลทหารราบที่ ห้า ประกอบด้วย หนึ่ง กองร้อยกองบังคับการ หนึ่ง กองร้อยทหารราบ หนึ่ง กองร้อยปืนใหญ่สนาม หนึ่ง หมวดทหารม้าลาดตระเวน และ หนึ่ง หมวดทหารช่างสนามค่ะ โดยมีคณะกรรมการจากกรมยุทธศึกษาทหารบก และเหล่าสายวิทยาการเข้าตรวจสอบและประเมินผลการฝึก โดยมีพลโทสรรเสริญคล้ายแก้ว เจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกและคณะ ได้ตรวจเยี่ยมการฝึกและรับชมการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง พร้อมทั้งมอบโอวาทและมอบแนวทางในการฝึกด้วยค่ะ ในการนี้นะคะพลตรีวรเดชเดชรักษาผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ ห้า มอบหมายให้พันเอกเอกคงรัตนบุรี เสนาธิการกองพลทหารราบที่ ห้า และผู้บังคับหน่วยในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับ และบรรยายสรุปแผนการฝึก และการดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง ซึ่งการฝึกในครั้งนี้เพื่อทดสอบความสามารถเป็นบุคคล และเพิ่มความสามารถในการใช้อาวุธประจำกายและอาวุธประจำหน่วย ฝึกทบทวนแก้ไขข้อบกพร่อง และเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการใช้อาวุธให้อยู่ในเกณฑ์สูงตลอดเวลา และเพื่อให้กำลังพลค่ะเกิดความเชื่อมั่นในการใช้อาวุธ และมีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติการรบต่อไป